นี่ผมกำลังขึ้นไปจุดชมวิวกันนะครับผม ขึ้นมาทางนี้ก็จะมีระวังกวางด้วยนะครับ มีกวางด้วย ตอนนี้นะครับผมกำลัง นอนขึ้นเขา เดี๋ยวไปจุดชมวิวกันครับ มีลานกางเต็นท์นะครับ อยู่บริเวณนี้ มีแท้งน้ำตรงนี้ ที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับผม แคมปิ้งอะไรตรงนี้นะครับ นี่เขามีป้ายบอกชัดเจน งดประกอบอาหารทุกประเภทที่มีกลิ่นควัน นะครับ ก็นี่ก็คือระเบียบนะ ที่ขึ้นมาชมตรงบริเวณนี้ ผมก็มาถึงแล้วนะครับ นี่คือจุด ชมวิวเขาคอม้านะครับ ก็ เป็นจุดที่น่าสนใจมากก็คือเราไปเที่ยวอุทยานใช่ไหมแล้วก็มาจุดจุดชมวิวบนนี้ก็ของอุทยานนั่นแหละ แต่ว่าอยู่คนละฟากกันนะครับ ขับรถขึ้นมาค่อนข้างไกลแล้วก็ชัน ก็ขับขึ้นมาเรื่อยๆได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ ก็โอเคระดับหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว เดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันนะครับ บริเวณนี้ โอ้โห สวยงามจริงๆ นี่บริเวณ ด้านบนเลยนะครับ ด้านบนสุด ก็อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือตรงจุดชมวิวนั่นแหละ เขาทำเป็นสองชั้น จะมีชั้นล่างเดินลงมาข้างล่างนะครับ เดินได้ฝั่งเดียว ก็ถ้ามาข้างล่าง วิวแชร์ก็ทำรองรับนะ แต่ว่าชั้นล่างนี่จะค่อนข้างชัน ทำรองรับวีลแชร์นะครับผม อ๋อ มีห้องน้ำเหรอ ใช่ป่ะ อ๋อ ช่างห้องน้ำจริงด้วย มีห้องน้ำให้นะครับ พอดีเลย โอ้โห ดูห้องน้ำนี่ครับ โอ้โห สุดยอด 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 ห้องน้ำแบบเห็นวิวนะครับผม จะมีที่ไหนมีแบบนี้บ้าง นี่ที่อุทยานทำนะครับ นี่เรามาพักที่โรงแรม โอ้โห เสียงก้องมากในห้องน้ำนะครับ ออกมาแล้วครับ นี่ก็คือจุดชมวิวชั้นล่างครับผม นี่ก็จะเป็นทางทอดยาวแบบนี้ ประมาณนี้เลย มีห้องน้ำให้นะครับ แต่มาแย่งกันน่าจะมีห้องเดียวนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยสถานที่สำหรับปิ้งย่างก็บริเวณนี้นะครับผม บริเวณนี้เลย ได้ด้วย ถ้าเข้ามาข้างในลึกหน่อยก็จะเห็นแบบนี้นะครับ เสียงของหน้าร้อน เสียงของจักจั่น ตรงจุดตั้งเต็นท์นะครับผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเลนส์วายดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เลนส์วายถ่ายตรงนะครับ เดินไปเรื่อยๆอ่าเอียงนิดหน่อยครับผม อยากรู้เหมือนกันว่าคุณภาพสักแค่ไหน เจ้ามือถือ โอเคนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวผมก็จะกลับลงไปเลยนะครับ ก็คงจะ ไม่มีอะไรละ ประมาณนี้นะครับผม จุดชมวิว ก็เป็นสถานที่สำหรับตั้งแคมป์ได้นะครับ กางเต็นท์ ใครที่จะมาแคมปิ้งนะครับผมก็สไตล์นี้เลย หรือว่าจะมาแค่ชมวิวนะครับ ก็ได้วิวสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ดีนะครับผมสวย เป็นจุดชมวิวที่สูง แล้วก็ ขึ้นตอนขึ้นมาผมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้พากล้องมา ใช้มือถือถ่าย ในบริเวณนี้มันก็จะมี ทาง ที่อุทยานนะครับ ชมป่าชายเลน แล้วก็จุดชมวิวที่นี่ ก็ถือว่าครบนะครับ ถือว่าแล้วก็สวยงามก็ทำดีมากเลยนะ ก็คือลองอยากให้มาเที่ยวกันนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆเลยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมา ค่าสำหรับค่าขึ้นชมนะครับ จุดชมวิวเนี่ยเขาเสียคิดคนละห้าสิบบาท ต่อคนนะครับ ก็จะมีห้องน้ำมี สิ่งอำนวยความสะดวกให้แล้ว ห้องน้ำอยู่เลยนะครับ ห้องน้ำสวยมากเลยอย่างที่รีวิวไปนะครับผม โอเค แค่นี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ